Yes, we are. Yes, we are. Are you guys having fun? สนุกกันไหมคะ หนูยังสวยอยู่ไหมคะ ไม่โกหกกันนะคะ ใครโกหกขอให้ปีใหม่เหงาอยู่คนเดียวไม่มีแฟนนะคะ ถามอีกทีค่ะ ยังสวยอยู่ไหมคะ I know คนไทยไม่พูดโกหก How about ฝรั่ง foreigner, do you think I'm still beautiful? Ah, I saw you. You say yes. So loud. You say yes so loud. I'm happy ละวันนี้ Tonight I have a sweet dream. Thank you so much. Okay. There's a one word. คนไทยเรารู้อยู่แล้วเอ้ย เดี๋ยวสิ อ๋อ เพลงต่อไปเพลงสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นหนูต้องขอบคุณทุกๆคนก่อนนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณไอคอนสยามนะคะ ที่ให้มิลลิมาเป็นส่วนหนึ่งของงานเคาน์ดาวน์ในวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่ 29 แต่ไม่ต้องห่วง 30 31 เขายังมีกันอีกนะคะ และเลิศๆกว่าหนูทั้งนั้น วันนี้นะคะออเดิร์ฟ appetizer เป็นมิลลิไปแล้ว เดี๋ยวเชิญรับ main course ในวันถัดๆไปได้เลย ยังไงทุกคนก็มากันเยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ อดทน มีความอดทนอดกลั้น นั่งดูจนถึงจบนะคะเพราะเพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายแล้ว ถือว่าปีนี้คุณทำงานหนักแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับท่านใดที่สบายมาทั้งปีนะตอนนี้คือเฮ้ยแกอดทนเก่งว่ะแกดูผ่านอะไรมาเยอะอะเพราะว่าดูโชว์มิลลิ เอาล่ะเพลงต่อไป in English เออยังไงล่ะกูคนไทยซะด้วย ภาษาไทยเราพูดว่าอะไร เราบอกรักเราพูดว่า รัก รักอะไรนะ เฮ้ยรักนะเว้ย ภาษาไทยเราบอกรักนะเว้ย So in English it's like I know it's like I love you, but more aggressive. I need you to be more aggressive, like love you. Everybody say love you. When I say love, you say you. You say you. When I say love, you say you. Love, love, love. That's why I love you, everybody.